สวัสดีวันอาทิตย์ที่สองเนาะตอนนี้ช่างชาติทำการรื้ออ่าไอตัว control high นะเนี่ยเลือกมาแล้วนะ อืม ก็อย่างที่ช่างชาติคิดไว้ไม่มีผิดนะ เนี่ยตัว control นะ เออใน control high นะ ก็เรียกงี้แหละไม่รู้เขาเรียกกันยังไงไม่รู้ช่างชาติแล้วตัวเป็น control นะยกซ้ายยกขวานะเดี๋ยวมาดูอะไรที่ถอดออกนะ อืม นี่แหละเจ้าของก็ให้จัดการอะไรสามจุดนะ จุดแรกก็เสร็จไปแล้วถ้าใครได้ติดตามคลิปก็เรียบร้อยไป นะ เสร็จไปหนึ่งนะ จุดที่สองคือ control high นะจุดที่สามช่างชาติก็จะเปลี่ยนสปริงเกานานะแต่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนสปริงเกานานะเอา control high ก่อนนะเอาทีละจุดนะ คนคนเดียวนะไอ้นั่นก็เบรกก็ไม่ใส่เลยเอา เอา <coughs> นี้ก่อนแล้วกันมา อืมเดี๋ยวช่างชาติจะบอกว่า ช่างชาติบอกว่าเดี๋ยวถอดถอดมาแล้วเอาไฟแต้มแต้มออกออกนะเชื่อมเชื่อมแล้วก็เจียแต่งใส่คืนให้ลูกค้านะใส่สลักตัวหนึ่งนะ ก็บอกไว้งั้นจริงๆแหละนะ อืมแล้วก็จริงๆด้วยก็เคยทำอย่างนั้นเนี่ยสลักเห็นไหมเนี่ยสลักก็อยู่ในรูเนี่ยเขาเรียกสลักเนาะ แต่ทีนี้ ก่อนที่เราจะทำการออกออกเชื่อมเชื่อมเรามีวิธีที่จะประหยัดตังค์นะ อ่าถ้าใครถอดเองได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะก็ถอดถอดถอดแบบนี้นะ ไอ้ตัวเนี้ยยึดเข้าไปในเสื้อนะอืมเสื้อเกียร์นะเสื้อเรียกเสื้อเกลือก็ได้เสื้อเกียร์แต่ไม่ใช่เสื้อเกลือนะอืมเขาจะเป็นน็อตยาวอย่างนี้นะอืมเนี่ยน็อตยาวเลยร้อยเข้าไปในนี่แหละใน เสื้อเกียร์นะเฟืองท้ายนะอืมแล้วเขาจะมีกิ๊บล็อกนะ ไอ้ที่ช่างชาติบอกมันสึกแล้วมันหลวมมาเจ้าของบอกมันหลวมมาทำทำยังไงอ่ะช่างชาติก็บอกนี่ไง <laughs> เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยดูอ่ะเป็นร่องเลยเห็นไหม เออเดี๋ยวกล้องโฟกัสก่อนกล้องโฟกัสมาดูดิ จะได้เห็นชัดๆอืมเนี่ยเป็นร่องเงี้ยเห็นไหม เนี่ย นะอีกข้างหนึ่งไม่มีร่องเห็นไหมเออเนี่ยอีกข้างมีร่องนะอีกข้างไม่มีร่องอีกข้างมีร่องเห็นไหมนี่เขาเรียกสึกนะ อืมเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยก็สึกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สึก พระชาติบอกทำไงก็ถ้าประหยัดตังค์ให้ลูกค้านะครับก็เคยเชื่อมไง อืมบางทีขี้เกียจวิ่งซื้ออะไรบางทีลูกค้าเขาก็ติดงานเงี้ยเขาด่วนเงี้ยชาติก็ทำการแก้ไขเขาด้วยการเชื่อมนะ เชื่อมปื๊ดหมดเลยนะเชื่อมเลยปื๊ดนะเชื่อมเนี่ยเชื่อมปิดไอ้รอยที่มันสึกนะ พอเชื่อมเสร็จปั๊บเราก็เจียให้เรียบเนี่ยอืม เจียให้เรียบเลยอย่าอย่าให้เจียเกินนะเจียเกินแล้วหลวมอีกนะ เจียให้เรียบเลยพอเจียเรียบเสร็จปั๊บ ก็ใส่เข้าไปคืนไงอย่างเงี้ย เออเนี่ยใส่เข้าไปคืนอย่างเงี้ยนะอย่างงี้นะ เออใส่เข้าไป พอใส่เข้าคืนเข้าไปก็หายไงเออแต่ทีนี้เจ้าของบอกช่างบอกเจ้าของ เอาพอใช้หรือยังไงนะเปลี่ยนบูทได้ไหมเนี่ยมันมีบูทอยู่สองตัวเนี่ยเนี่ยข้างในเนี่ยนะบูททองเหลืองนะบริษัทเขาตีบูทมาเนาะอืม เจ้าของบอกจัดเลยเปลี่ยนบูทไปเลยโอเคถ้าเปลี่ยนบูทเดี๋ยวชาติจะไปซื้ออะไรเนี่ยมันมีนี่ก็มีบูทเห็นไหม เนี่ยเขาตีบูทออกได้ไงโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวนี้ไงนะ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้อาจจะราคาก็จะสูงขึ้นเนาะ อ่าเนี่ยเขามีบูทเนี่ยเนี่ยเนี่ยบูทเนี่ยต้องชาติออกแล้ววางไว้ตรงนู้นเตรียมจะไปซื้ออะไรแล้วนะ อืมเดี๋ยวบ่ายๆชาติออกไปแล้ว อืม รอวันทูทีก่อนนะมวยปีใบนั่นแหละนะเดี๋ยวก็จะไปแล้วบ่ายสามบ่ายสี่นะเออเอา แล้วก็มีอยู่ตัวหนึ่งคงไม่มีบูทหรอกมั้งช่างชาติวันนะเดี๋ยวช่างชาติเคยแก้ปัญหานะอันนี้ไม่มีบูทนะ ไม่ต้องหาหรอกบูทมันหลวมไอ้ตัวนี้ดิ้นมากเลย <laughs> นะมันอยู่ข้างบนนะมันดิ้นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยนะ ชาติมีวิธีนะ ถ้าเปลี่ยนกี่ตังค์ล่ะกี่บาทล่ะนะ ช่างชาติเปลี่ยนกี่บาทกี่ร้อยก็ไม่รู้ช่างชาติเอายี่สิบบาทหรือแถมให้ก็ได้มีวิธีนะ ถามว่าวิธีช่างชาติทำไงเดี๋ยวจะบอกให้นะ เออเอาลูกหมูนะผ่าเลยนะอืม ลูกหมูผ่าเลยแป๊ดอย่างนี้นะพอผ่าปั๊บนะ แล้วก็ ถ้าใครไม่มีไฮดรอลิกนะเอาค้อนตีก็ได้แต่ช่างชาติขึ้นไฮดรอลิกเลยนะบีบเลยนะ บีบจืดจืดจืดแล้วมันจะหดไงมันจะย่นย่นเลยย่นนะหดลงมาย่นแหละนะ พอหดออกมาเรามาสวมดูสิว่ามันมันมันยังดิ้นอยู่ไหม เออมันแน่นหรือยังถ้ามันแน่นเราก็เชื่อมเลยปืด ก็เสร็จเห็นไหมไม่ต้องซื้อ ก็ยี่สิบบาทแหละ ทางชาติแถมให้ก็ได้เนาะก็ติดตามเดี๋ยวทางชาติจะไปซื้อบูทแล้วก็ประกอบแล้วก็ จะไปซื้อไอ้สปริงกาวนานะเดี๋ยวช่างชาติจะถอดไอ้กาวนาให้ดู ว่าถอดยังไงเปลี่ยนยังไงให้มันแรงนะ สปริงเดิมไม่แหละแต่ช่างชาติทำให้แรงได้โอเคติดตามโอเคตอนนี้ช่างชาติก็ทำการผ่าแล้วเนาะเนี่ยผ่าอย่างที่บอกกันเนาะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยผ่านะ อืมเนี่ย เนี่ยเขาหลวม นะ แต่ความหนานะช่างชาติบอกว่ามันไม่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกความหนานะวิธีแก้คือผ่าอย่างเงี้ยนะเอาลูกหมูผ่านะ ลูกหมูใบบางอ่ะนะผ่านะเออเราไม่ต้องไปซื้อไงซื้อก็หลายตังค์อยู่นะช่างชาติบอกกันเลย เนี่ยตัวนี้มันสึกนิดนึงเดี๋ยวช่างชาติก็จะเชื่อมแต้มๆให้เขาเนาะนี่คือเหล็กก็คือเหล็กนะออกก็คือเหล็กนะเนี่ย ใส่เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวช่างชาติบอกอันนี้อยู่ข้างล่างนะช่างชาติทำให้ดูเฉยๆนะทำทำให้ดูคือใส่ให้ดูว่ามันแน่นไหมนี่นะตอนนี้ยังไม่แน่นนะไม่เชื่อมนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย เขาหลวมขนาดเนี้ยดูอ่ะ เนี่ยหลวมแม่เจ้าของเข้าเกียร์เข้าไฮเข้าเกียร์อะไรเขากำลังเขาบอกมันหลุดนะ คนชาติบอกช่างชาติเคยทำเดี๋ยวทำให้อย่างเงี้ย มันไม่ใช่อยู่อย่างนี้นะมันอยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยนะ อ่าแล้วแค่เขย่าดูเงี้ยเนี่ยมันหลวมหลวมมากนะ ชาติก็รู้เลยเดี๋ยวผ่าพวกไฮดรอลิกกดนะเรามาใส่ดูไงว่าแน่นไหมถ้าแน่นนั้นเราก็ตอกเข้าไปในในรูเนี่ยมันจะมีรูสลักตอกเห็นไหม ก็ตอกเข้าไปถ้าแน่นก็คือโอเคเขาจะเข้าเกียร์ได้แบบแม่นยำนะโอเคก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวช่างชาติเอาไปอ่าไฮดรอลิกกดนะหลังจากกดแล้วช่างจะเชื่อม กดก่อนพอกดเสร็จปั๊บเรามาใส่ดูถ้ามันได้แล้วช่างชาติก็เชื่อมเลยอาจจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังดีกว่าหลวมนะโอเคติดตาม ตอนนี้ช่างชาติก็ทำการผ่ามาแล้วเนาะเนี่ยผ่าเนาะเนี่ย ผ่าแล้วก็เอาเอ่อไฮดรอลิกอัดเนาะ แล้วก็เจียเปิดหน้านี่เขาเรียกเจียเปิดหน้านะพร้อมที่จะเชื่อมแล้วเนาะ เอ่อก่อนที่เราจะเชื่อมเราก็ต้องมาลองดูก่อนไงเนาะเดี๋ยวเชื่อมแล้วตอกไม่เข้านะงานเข้างานงอกนะเนี่ย เออเราก็มาใส่ตรงนี้นะเออใส่เงี้ยใส่เข้าไปเงี้ยฮะสลักมันตรงกันเงี้ยเนี่ยรูสลักนะแต่ตัวนี้ไม่ต้องตรงแล้วเพราะว่าตัวนี้มันหันไปอยู่ข้างล่างเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันต้องไปอยู่งี้เนาะแต่ถ้าเราจะลองใส่ดูใส่ไงก็ต้องเข้าอะนะ เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปเงี้ยนะ ปึ๊บเดี๋ยวฉันจะใส่ให้ดูนะว่าจะแน่นไหมนะเดี๋ยวต่อให้ดูก่อนเนาะว่าจะแน่นไหมอืม เนี่ย อ่ะแค่นี้แหละเกียร์ดึงออกเดี๋ยวดึงออกยากเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้มันคอนไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ยแน่นแล้วเห็นไหม อ่าเนี่ยแน่นแล้ว อ่าที่มันโยกได้อะไรโยกได้ข้างในนิดนึง อ่าข้างในอ่ะข้างในนิดนึงเห็นไหม แต่ข้างนอกนี่ไม่โยกแล้วอ่าไม่โยกเราก็ออกซะแล้วก็จะไปทำการเชื่อมเนาะ อืม เนี่ย ก็แค่นี้เห็นไหม โดยที่เราไม่ต้องซื้อ อืม เพราะว่าเหล็กความหนามเยอะมันสึกนิดนึงเราก็ใช้วิธีนี้นะผ่า ผ่าแล้วกดให้มันหุบตัวลงแล้วก็เชื่อมปิดซะ นะ เดี๋ยวถ้าทำการเชื่อมให้ดูมาติดตาม อ่ะตอนนี้ช่างชาติทำการเชื่อมเสร็จแล้วเนาะเนี่ยอย่างที่ช่างชาติบอกนะ อืมเนี่ยผ่าเสร็จแล้วก็เชื่อมเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ไปลองใส่ดูแล้ว อืมพอดี ก็พอดีแหละต้องน่าจะได้ตอกเข้าเพราะเวลาเชื่อมจะหดนิดหนึ่งนะ แต่ถ้าตอกถ้าตอกแรงๆอ่ะอย่าไปตอกนะเดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนถึงภายในนะ อืมเนี่ย ที่เชื่อมมะพร้าวเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวช่างชาติก็ทำการเจียรอให้เย็นก่อนนะ อืมตอนนี้มันยังไม่เย็นเลยยังไม่บ่ายสองเลยนะถ้าเย็นก็ประมาณหกโมงนะรอให้เย็นก่อนนะเอ่อเพราะอะไรรู้ไหมช่างชาติบอกเนอะเชื่อมเสร็จอย่าไปลงน้ำนะเขาจะกรอบนะ ปล่อยให้เขาโดนลมโดนแสงแดดโดนอะไรก็ว่ากันไปนะ อืมแล้วเราก็ค่อยมือมาจับว่ามันเย็นหรือยังนะถ้ามันไม่เย็นก็มือพองนะโอเคก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวช่างชาติก็จะทำการเจียแล้วไปใส่ดูแต่ตัวนี้ต้องรอทองเหลืองนะถ้าทองเหลืองไม่มาชาติไม่เจียนะตัวนี้นะเพราะว่าเราต้องใส่เข้าไปในปอกก่อนแล้วก็ค่อยๆเจียค่อยๆแต่งนะค่อยๆขัดนะ อ่าวิธีการเจียเดี๋ยวช่างชาติจะบอกว่าเจียยังไงนะเดี๋ยวรอให้เย็นก่อนนะยังไม่หกโมงโอเค ตอนนี้ช่างชาติก็ทำการเจียเสร็จแล้วเห็นไหมเนี่ยเวลาเจียเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไร เนี่ย อืมก็ปกติเนาะ เหมือนเดิมทุกอย่าง อืม ยกเว้นแค่ไม่ได้ทำสีแค่นั้นเอง แต่บอกเจ้าของแล้วบอกว่าช่างชาติมีวิธีแต่ไม่ได้บอกว่าทำแบบไหนเนาะ อืมก็ช่วยเซฟกันไปนะมีอะไรก็ช่วยๆกันไปนะ อืม ก็นี่เขาซ่อมกับช่างชาติมาต้องกี่ปีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจำได้ก่อนเดี๋ยว เจ็ดปีมั้งนะคันเนี้ย <coughs> เมื่อก่อนช่างชาติไม่ได้อยู่นี่หรอกช่างชาติอยู่นู่นอ่ะอีสานใต้นะ อืมแล้วช่างชาติก็เที่ยวไปเที่ยวมาบ้านเนี่ยนะแล้วเขาก็ว่าช่างชาติซ่อมได้เขาก็มาให้ซ่อมตลอดอ่ะมีอะไรเขาก็มาให้ซ่อมเนาะ แล้วเวลาช่างชาติจะกลับบ้านเขาก็ถามอะไรช่างจะมาเขาจะซ่อมนู่นซ่อมนี่เวลาช่างมาเขาก็จะมาซ่อมเนาะ ก็ก็เป็นลูกค้าประจำของช่างนะช่างชาติก็เลยมีอะไรก็ช่วยก็ช่วยได้นะอืม แต่ไม่ช่วยได้อย่างเดียวแหละเวลาช่างชาติไม่มีก็ตังค์ช่างชาติก็บอกเขาว่าตังค์ไม่มีนะ อืมก็ไม่มีเขามาซ่อมเขาเอาตังค์มาให้ไงเออเนี่ยเห็นไหมใส่เข้าไปแล้วนะเข้าเรื่องดีกว่านะ เนี่ย ช่างชาติก็ทำการใส่เข้าไปนะเห็นไหมมันจะตึงนิดๆนะก่อนที่เราจะใส่แล้วทาจะบีก่อนนะนะทาจะบีแต่ตัวนี้ไม่อยู่งี้นะมันต้องอยู่งี้อย่างที่ชาติบอกนะอย่างนี้นะเนี่ยรูจะอยู่งี้นะเออเขารูตอก เวลาตอกนะเคาะๆนะให้รูตรงกันนะพอตรงกันเสียบสลักเลยปั๊บเลยก็เสร็จเลยนะเป็นอันว่าแน่นนะแน่นแน่นอนเนี่ยขนาดนี้ยังไม่ทันได้ตอกเลยแน่นแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม อ่า เพราะก็ก็ต้องดูแลเนาะรถลูกค้าก็เหมือนรถเราเนาะ ก็ถูกบอกมาอย่างนั้นเนาะ ก็รักษารถเขาเหมือนรถเราเองนะดูแลนะเห็นไหมรถทางชาติเราไปตากแดดนี่ดูอ่ะเห็นไหมเขายังอยู่ในสแลมเลยฮะไม่ร้อนไม่มีทางนะก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวติดตามดูช่างชาติก็ได้อะไรมาแล้วเนาะเมื่อวานช่างชาติเราเข้าไปซื้ออะไรนี่แหละเจ้าคันนี้แหละแล้วก็เอ่ออะไรอีกคันหนึ่งที่สั่งไว้เนาะเขาเพิ่ง อืมให้ไปเอาก็เลยได้โอกาสวิ่งทีเดียวแต่เหลือบิ๊กอีกคันนะเจ้าของเขามาดูแล้วแต่ว่าเขายังไม่พร้อมเดี๋ยววันนี้น่าจะมา ก็อะไรไม่มีอะไรบูทอย่างที่บอกไปนะ อ่าบูทตัวยาวบูทตัวสั้นสี่ตัวนะเนี่ยเนี่ยเขาเลยไอตัวสั้นๆอ่ะนะอืมเปลี่ยนบูทซะนะ แล้วก็เนี่ยยางกันฝุ่นเนาะตัว control นะที่เปลี่ยนไปนะอืม แล้วไอ้ตัวนี้เจ้าสลักนะเนี่ย ใช่เอามาสองตัวเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้เลยเอามาเผื่อไว้อีกตัวหนึ่งนะ อืมสลัก control นี่แหละแล้วก็นี่ไง ที่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนน้องจะบอกเดี๋ยวท่านทำการเชื่อมให้นะเชื่อมอย่างเงี้ย เชื่อมแล้วก็เจียให้เรียบเลยนะ อืมออกก็ไม่ต้องสวยหรอกเพราะเราต้องเจียนะเดี๋ยวก็มาดูหลังจากเจียเสร็จแล้วช่างชาติจะทำการประกอบเนาะโอเคติดตามตอนนี้ช่างชาติก็ทำการใส่เข้าไปแล้วเนาะเนี่ยอย่างที่ที่บอกอะเนาะเนี่ยตัวเนี้ยเนาะ อืมที่ทำการผ่านะเนี่ยผ่าก็อยู่ข้างล่างแหละนะช่างชาติเลือกจะผ่าตรงไหนก็มันก็ผ่าได้หมดอะนะ เอ่อแล้วเราเคาะเข้าไปนะ เอาพอตึงนะแต่อันนี้มันตึงมากไปหน่อยช่างชาติใส่ไปแล้วเกียร์ถอดก็วิธีวิธีก็คือ อืมต่อให้เขาไปอยู่ในตำแหน่งเดิมของเขาในรูเนี่ยนะอ่าในรูเนี่ยนะแต่ถ้าตอกไปไม่เห็นรูตอกไม่เข้าก็พยายามตอกให้เห็นรูนะเห็นรูนิดนึงสมมติเห็นรูนิดนึงนะอ่าสมมตินะอืมนี่สมมติก่อน ถ้าเราตอกตัวนี้มันตอกไม่เข้าเราไม่ไม่ถนัดนะเนี่ยค้อนอย่างเงี้ยจะไปตอกไงถนัดอ่ะ เนี่ย นะ เนี่ยที่มันไม่ถนัดอยู่แล้วเห็นไหมอืม แล้วเราก็เนี่ยโยกเกียร์ดูนะอย่างนี้นะแค่ก็ทำการโยกดูอย่างนี้นะ เนี่ยนะอ่า นะ อ่าโยกดูนะ โยกดูเงี้ยแล้วเราก็ตอกเข้าไป อ่าหาจังหวะตอกอ่ะพอเขาตอกอ่ะมันไม่ไม่เห็นรูมันก็ตอกไม่ได้พอเห็นรูปั๊บเห็นนิดนึงก็ได้ไม่ต้องใหญ่หรอกเห็นขอให้เห็นนะนะ พอเห็นปุ๊บเราก็เอานี้เสียบเข้าไปมันไม่ใช่เสียบเข้าไปเลยอย่างงี้ไม่ใช่นะ มันต้องค่อยๆเสียบแล้วก็ตอกไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องไป ไม่ต้องไปตอกตัวนี้แล้วนะอ่าก็ถ้าเห็นรูแล้วก็เอาอะไรเสียบเข้าไปเล็กๆก็ได้ตะปูหรือหัวอะไรก็เล็กๆกันนะ แล้วก็ตอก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 ตัวนี้นะตอกนะตอกเข้าไปตอกเข้าไปตอกไปพอตอกเสร็จปั๊บไอ้ตัวนี้มันก็ทะลุรูไงเนี่ยเห็นไหมมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ พอออกมาเป็นงี้ปั๊บเราก็ใส่ตัวนี้ไงเนี่ย ปิ้นผ่าร่องเห็นไหมเนี่ยช่างชาติไปซื้อมานะนะ เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะอืม อ่าใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะเราเราต้องใส่อยู่แล้วเพราะว่า เขาทำมาให้มีปิ้นไง ถอดได้นะถ้าไม่มีปิ้นใส่น็อตใส่อะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ทีนี้เขามีปิ้นขายนะถ้าก็ไม่ถนัดด้วยถ่ายให้ดูนะตอกตอกนี่นะ อืมเจ้าสองมือก็ตอกเข้าไปหาอะไรลองนะมันตกไปแล้วนะโอเคใช้วิธีนี้แล้วกันนะ ก็หาอะไรลองหาอะไร เขาเรียกอะไรอ่ะส่งอ่ะนะเอาสมมติใหม่แล้วกัน เนี่ยเอาปิ้นวางแล้วก็เอาเนี่ย เนี่ยแล้วก็ตอกส่งตอกค่อยๆเคาะเข้าไปแล้วเขาจะเข้าแล้วก็จะแน่นนะแล้วก็จะปกตินะโอเคติดตามขณะนี้ก็เวลาหกโมงเนาะ เนี่ย ช่างชาติก็ตื่นตีห้านี่หกโมงละนะ อืมพระอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะช่างชาติก็ทำการอ่าใส่สลักตัวนั้นเข้าไปแล้วแล้วก็ หลังจากนั้นก็มาเจียเจียเพลานะช่างชาติบอกนะ อืมเนี่ย เจียเงี้ย อ่าเพลาเห็นไหม อืมเนี่ยเจียให้ให้เขาเรียบนะ อ่า วิธีการเจียก็ไม่มีอะไรเยอะนะก็เดี๋ยวช่างชาติจะบอกวิธีนะ อืม เอ่อบางคนก็เจียอย่างเงี้ยเนี่ยตั้งองศาอย่างเงี้ยนะเนี่ยบางคนก็ตั้งองศาอย่างเงี้ยนะแต่บางคนนะไม่รู้นะ แต่ช่างชาตินะเอาหน้าเนี่ยหน้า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 ที่มันเรียบๆอ่ะนะ กดลงไปอย่างเงี้ยให้เสมอนะ ไม่ได้เจียให้ดูอย่างบอกยังไม่พร้อมนะตั้งกล้องก็ไม่ได้นะเนี่ยแล้วก็ปล่อยเลยปื๊ดแล้วก็หมุนหมุนหมุนตัวเนี้ยหมุนนะอืมเขาก็จะได้ออกมาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม เขาจะสวยเขาจะไม่ขรุขระไงแต่ช่างชาติจะเอาสวยกว่านี้ก็ได้แต่ว่ามันคงไม่ไม่มีเวลาพอแล้วก็ มันก็คงไม่มีประโยชน์เยอะมากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปใช้เขาก็อยู่กับดินกับโคลนเนาะการสึกหรอก็ต้องมีหลังจากเราเจียเสร็จเนี่ยบูทไงเนี่ย นะ อ่าบูทที่เราซื้อมาใหม่อะนะบูทนะแล้วก็สวมลงไปอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเราก็ลองบูทเนี่ยมันก็ต้องลองไงลองให้ผ่านเนี้ยนะ อ่าผ่านเดี๋ยวเราก็ทำการประกอบเนาะ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวทางชาติก็จะเอาบูทต่อเข้าไปในเนี่ยนะเนี่ย นะอุปกรณ์ของเขาอะนะ อ่าตัวเนี้ยนะ เนี่ย อืม เนี่ยนะทางชาติซื้อมาหมดแล้วเดี๋ยวก็มาดูสรุปแล้วก็ ดูตอนเสร็จอะนะก็มีแค่นี้แหละที่ช่างชาติบอกเออมันสึกตรงไหนมันหลวมตรงไหนเราแก้ไขตรงไหนประหยัดตังค์ได้ยังไงนะ อืมโอเค ก็ไม่มีอะไร คลิปนี้เหมือนเดิมเนาะ เอ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่างชาติเนาะ อืม เพื่อให้ช่างชาติได้เอ่อมีกำลังใจในการที่จะทำคลิปอ่ะนะอืมเนี่ยนั้นใส่เข้าไปแล้วนะ โอเคเรียบร้อยตอกสลักเข้าไปอยู่ในตำแหน่งเดิมนะ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดกระดิ่งช่างชาตินะ ติดตามแหละนะกด subscribe อะไรก็ว่ากันไปนะ ขอบคุณครับพี่น้อง